19 กันยายน 2566 แล้วครับพี่น้อง มื้อวานเนี่ยครึ้มฟ้าครึ้มฝนตกอยู่เบิดมื้อละฝนก็ได้ ไปเลาะนาเทิงครับ น้ำก็หลายพอใจอยู่ดอกพี่น้อง แต่ว่ามันมีบางหม่องอยู่เด้ หม่องที่มันข้าวตายแล้วก็เป็นเนินแหน่จักหน่อย หญ้าท่วมข้าวครับ เหลียวไปนะฮอดบ่เห็นต้นข้าว เห็นแต่ต้นหญ้า ผู้บางคนก็ต้องไปตัดมันออกครับ ตัดเทิงข้าวตัดเทิงหญ้านั่นล่ะ เพื่อให้น้ำท่วมแล้วรอมันเกิดใหม่ แต่ได้ยินว่าทางบุรีรัมย์บ่หึ ว่าฝนบ่ตกแหม แม่นบ่ หรือเป็นจั่งใด แต่ว่าเว้าทั่วไปนี่ ที่พี่น้องคอมเมนต์มานี่ก็ตกอยู่เด้ ทั้งผมนี่ก็ตกบ่เซาครับ ตอนเว้าอยู่นี่ก็เป็นยางย้วยๆ ไหลลงมาอยู่ น้ำโตนโศกเลาะห้วยไหลอยู่จากจากครับพี่น้อง เว้าเรื่องน้ำนี่หลายโพด พอแล้ว ถ้ามันตกทื่นลงมาอีกเนี่ยก็คือสิท่วมทีปท่วมแดนละ เอาก็ดีใจไปนำฟ้านำฝนเนาะพี่น้องเนาะ สิได้กินอยู่ดอกข้าว บ่ได้ตั้งคณะหมอลำไปหาขอข้าวทางใดดอกบัดนี้พ่อใหญ่ณรงค์ ก็สิพอได้ลืมตาอ้าปากได้ คันมีข้าว โบราณเพิ่นว่ามันมีข้าว มีข้าวเด้ คันอึดข้าวมันก็อึดข้าว อึดข้าวเด้พี่น้อง แต่ว่าเสียดายตรงว่ามันบ่มีเขื่อนมีฝายนี่ล่ะ มันบ่มีหม่องเก็บกักน้ำ น้ำมันท่วมต่างคนก็ต่างเป่งออกเนาะพี่น้องเนาะ ต่างคนก็ต่างเป่ง ไหลลงไปไหลถิ่มไป พอฮอดยามสิใช้น้ำครับ ฮอดยามฝนคือเก่านี่ มันก็บ่มีหม่องสูบใส่ นี่ล่ะปัญหาสำคัญมัน ที่ผมอยากเว้าอยู่ตลอดเวลาว่า ไอ้เงินงบประมาณแผ่นดินที่มันหลายๆ น่ะ อย่าไปเฮ็ดแต่สนามบินหลาย อย่าไปเฮ็ดแต่หม่องที่เจ้าของได้ประโยชน์หลายนะครับ กระจายลงมาเป็นหมื่นล้านแสนล้านน่ะ มาขุดห้วยหนองคลองบึง มาสร้างถนนหนทาง มาสร้างไฟฟ้าเพื่อการเกษตร มาเฮ็ดโซลาร์เซลล์ให้พี่น้องเกษตรกรซึ่งเป็นคนฐานรากเนี่ย ส่วนมากเนี่ยได้มีอาชีพ ได้มีรายได้ คือประเทศไทยส่วนมากเนี่ยเนาะ ส่วนมากก็ทำการเกษตรเป็นหลัก บ่ว่าสิเฮ็ดไร่อ้อย เฮ็ดไร่มัน ปลูกข้าวนะครับ ปลูกพืช ปลูกผัก เลี้ยงปูเลี้ยงปลา หมู่นี้ล่ะ มันที่เป็นรายได้เลี้ยงชีพพี่น้องแต่ละมื้อ คันมีน้ำ มันก็สามารถเฮ็ดเกษตร เฮ็ดประมง เฮ็ดปศุสัตว์ อิหยังต่างๆ ได้หลายอย่าง รายได้มันสิเกิดตามมา การจ้างงานมันก็สิเกิดตามมา ถ้าพืชผลทางการเกษตรของเฮา มันราคาตก บ่มีราคา สามารถแปลง แปรรูปนะครับ เป็นสินค้าอย่างอื่นได้บ่ กฎหมายก็ต้องออกมาเอื้อคือกันเด้นะครับ ก็เลยฝากก้าวไกลว่าไอ้เรื่องกฎหมายเนี่ย มันเป็นสิ่งสำคัญ เพราะว่าประชาชนทุกคนนี่ต้องปฏิบัติตามกฎหมาย แม่นบ่ ถ้ามีกฎหมายเอื้อประโยชน์ให้ เฮาก็สามารถเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ได้ กฎหมายที่เป็นธรรมเด้ บ่แม่นเอื้อแต่พวกทุนนะครับ บ่แม่นเอื้อแต่พวกชนชั้นนำ พวกราษฎรตาดำๆ คือกันกับผมเนี่ย จะต้องสามารถเฮ็ดหยังได้คือกัน รวมกลุ่มรวมก้อน จัดตั้งขึ้นมาเป็นสหกรณ์ เป็นองค์กรอิหยังต่างๆ ของชุมชนเนี่ย สามารถนำสินค้านั้นติดต่อขายต่างประเทศได้โดยตรง บ่ต้องผ่านพ่อค้าคนกลาง ไอ้เรื่องหมู่นี้เนี่ยเว้ามาตลอดเด้พี่น้อง แต่ว่ามันเฮ็ดบ่ได้ เฮ็ดบ่ได้เพราะหยัง เพราะว่ากฎหมายมันบ่เอื้อ และกลุ่มองค์กรทุนต่างๆ เขาก็พยายามผูกขาดในเรื่องของอำนาจตัวนี้นะครับ จั่งเงินดิจิตอลนี่คือกัน บัตรคนจนนี่คือกัน หันให้เป็นเงินสดมา มันก็สามารถกระจายสู่รายได้ในชุมชนอย่างทันที สิไปซื้อตำบักหุ่ง สิไปซ่อมรถ สิไปปะยาง สิไปตัดผม ให้มันเป็นเบี้ย คือเบี้ยคนชราเนี่ยเป็นเงินสดมาเนี่ย ถ้าเงินดิจิตอลเป็นเงินสดมาเนี่ย ผมว่าเนี่ย เอ้ย นะครับ หังสิเงินหังสิสะพัดมากกว่านี้ แต่เป็นหยังมันจั่งเฮ็ดบ่ได้ บ่ได้ก็เพราะว่าหยังวะติ ผมมามองเด้นี่ หนึ่ง รัฐบาลบ่มีเงิน เพราะว่าบ่กู้เด้ สอง จะต้องไปขอเครดิตจากบริษัทห้างร้านใหญ่ๆ นำเครดิตน้อยๆ ของเฮาเนี่ยบ่มีปัญญาดอก ผลิตสินค้าอื่นขึ้นมาก็บ่สามารถปล่อยออกผู้ใดไปหยิบยืมได้ดอก เพราะว่าเฮาบ่มีสภาพคล่อง แต่ว่าของเขาปล่อยเครดิตให้นะ 3 เดือน 4 เดือน หรือเป็นปีอิหยังก็แล้วแต่ เขาก็ปล่อยได้ จั่งบริษัทห้างร้านใหญ่ๆ เขามาปล่อยนำร้านค้า ร้านชุมชน ร้านขายของชำต่างๆ เนี่ย เอาของไปวางก่อน แล้วก็รอบรุ่นจั่งมาเก็บเงินกัน เงินดิจิตอลก็สิใช้ลักษณะนี้ล่ะนะครับ เอาเครดิตของพวกบริษัทห้างร้านทุนใหญ่ๆ ที่เขาผลิตแชมพู สบู่ ยาสีฟัน ที่เขาทุนเขาหลาย สายป่านเขายาวนะครับ เขาก็สามารถปล่อยได้ พอครบ 6 เดือนปั๊บ เขาก็ไปแลกเงินคืนได้ ได้ยินข่าวว่ารัฐบาล ได้ยินเสียงประชาชนจ่มว่า 4 กิโลนี่มันจักสิไปซื้อไสอะ มันมีแต่เอ็มร้อยกระทิงแดงเท่านั้นน่ะ กับเหล้าขาว โอ้ย เมาเบิดบ้านละผมว่า หันในลักษณะ 4 กิโลเนี่ย เขาก็เลยขยายขึ้นมาเป็นในระดับอำเภอว่าซั่นว่า ก็จั่งไคแน่ จั่งหนองเรือของผมเนี่ยนะครับ ไปใส่ในอำเภอมันก็มีห้าง มันก็มีบริษัทใหญ่ๆ อยู่ พอดีไปซื้ออันนั้นซื้ออันนี้ ซื้อโทรศัพท์ หรือจะไปเปลี่ยนยางรถนะครับ เงินหมื่นมันก็ใช้ได้หลายหลายอย่างอยู่สำหรับคนบ้านนอกเฮานะครับ 10,000 เนี่ย ก็เฮ็ดไปนะครับ เว้าไปจั่งซี้ล่ะ เพื่อว่ารัฐบาลเขาสิได้ยิน แต่ว่าเมื่อวานนี้มีพี่น้องโทรมาครับ สนใจอยากร่วมกับทีมงานของก้าวไกลที่ผมเว้าไป ทางเขต 10 ขอนแก่นพุ้นละ ทางโนนศิลาฝากไว้แหน่เด้อ ผู้ที่รับผิดชอบเขต 10 โนนศิลา ผมก็แจ้งเข้าไปในไลน์กลุ่มเครือข่ายจังหวัดแล้วละ ของทีมงานก้าวไกลขอนแก่นนะครับ เดี๋ยวนี้เปิดรับสมัครเบิดทุกคนครับ ผู้ที่มีจิตอาสา อยากเข้ามาร่วมเปลี่ยนแปลงทางการเมือง อยากเข้ามามีอำนาจ อยากเข้ามามีบทบาท เพื่อได้ซ่อยเหลือของพี่น้องคนฐานรากเฮานำกัน คนเล็กคนน้อยถึงแม้นสิบ่มีพลังครับ แต่ถ้าเฮาร่วมกันหลายๆ มันก็สามารถนะครับ ต่อสู้กับพวกอำนาจที่เขาอยากผูกขาด เดี๋ยวนี้ประธานอ๋องอยู่ยากเด้ครับ เดี๋ยวนี้ หลังจากพิธาลาออกแล้ว ความกดดันจากพรรคที่เป็นรัฐบาลอยู่ในขณะเนี่ย ไปกินไปเที่ยวไปเบิ่งงานอยู่สิงคโปร์ เงินล้านสามก็ถูกโจมตีแล้ว นั่งเครื่องบินบ่ได้อยู่หม่องนั่งทางหางมันคือซุมเฮาไปเนี่ย ต้องนั่งเฟิร์สคลาสห้องพิเศษเนี่ย เขาก็เริ่มกะว่ากันแล้ว แต่สิเฮ็ดจั่งใดได้นะครับ ในเมื่อพรรคพวกอำนาจเก่าเนี่ย พรรคตระบัดสัตย์ทั้งหลายที่เป็นรัฐบาลอยู่ในขณะเนี่ย มาร่วมกันแหย่ทั่งจนเขาถอย หลุดตั้งแต่ประธานสภา นายกรัฐมนตรีก็มีฝ่ายสกัดกั้น กันไว้จนพิธาหลุดออกมาลาจากออกจากการเป็นหัวหน้าพรรค หยุดการปฏิบัติหน้าที่ของ สส. แล้วก็รัฐธรรมนูญ 60 มันก็กำหนดไว้ว่า พรรคเพื่อใดสิเป็นผู้นำฝ่ายค้านนะครับ ข้อสำคัญต้องมีคะแนนเสียงเป็นอันดับหนึ่ง หัวหน้าพรรคจะต้องเป็นผู้นำฝ่ายค้านไปโดยปริยาย แล้วพรรคนั้นบ่สามารถสิไปเป็นรัฐมนตรี นายก หรือเกี่ยวข้องกับฝ่ายบริหารได้ แม้กระทั่งกิจการของในสภา ฉะนั้นประธานอ๋องก็เลยอยู่ยากครับ คันสิหลุดเบิดทุกอย่างที่มาเป็นฝ่ายค้านเนี่ย มันก็ได้แต่เว้าอย่างเดียวแม่นบ่ล่ะ ก็สิเว้าได้เว้าแหย่เว้าทางตรวจสอบเขาอย่างเดียว อำนาจในการจัดการก็บ่มี ซึ่งเหลือตำแหน่งเดียวของพรรคก้าวไกลคือรองประธานสภา มันต้องหาวิธีทางนะครับ การขับคนออกจากพรรค ธรรมนัสเขาก็เฮ็ดมาก่อน ลาออกชั่วโมงเดียวเขาก็กลับคืนสังกัดเขาคือเก่า สมัยพรรคพลังประชารัฐ แต่พอพรรคก้าวไกลเฮ็ดจั่งซั้นล่ะ โอ้ย เป็นเรื่องใหญ่เลย จะให้หมออ๋องไปเป็นสมาชิกพรรคเป็นธรรม เพื่อรักษารองประธานสภาไว้ มันก็แย่กระทั่งว่าบ่สวยบ่งาม ออกมาเว้าเลยเด้ พวกพรรคตระบัดสัตย์ ทั้งๆ ที่เจ้าของเนี่ยโกหกทั้งองคาพยพ เว้าปิ้นป้อนตอแหล ของเจ้าของเฮ็ดนี่บ่มีผิด ถือว่านักการเมืองเก่าๆ มันขาดคุณธรรมศีลธรรม ที่ผมเว้าไปเมื่อวานว่า พวกนี้สรรหาแต่คนมาตั๋วพี่น้องประชาชน ผู้ใดตั๋วได้หลายผู้นั้นก็ได้เป็น สส. นี่แหละครับพี่น้องครับ ผมเป็นคนไทบ้าน เป็นลูกชาวไร่ชาวนา ตาสีตาสา ก็บ่แม่นว่าบ่มีความคิดความรู้สึกใดๆ เห็นบ้านเมืองมันเกิดขึ้น บ่มีความอยุติธรรม โอ้ บ่มีความยุติธรรม มีแต่อยุติธรรม เฮาสิมานั่งเดียวดายนี่บ่ได้ คนที่มาเป็น สส. ส่วนมากก็สิเป็นคนมีฐานะ มีเงินมีคำ แม่นบ่ล่ะพี่น้องว่า ใจถึงพึ่งได้ ใจสปอร์ต พี่น้องอยากกินหยังกะเอาไปให้ อยากได้หยังกะเอาไปให้ พอได้แล้ว พอได้อำนาจจากพี่น้องแล้ว มันก็เข้าไปในสภา ไปกินเงินงบประมาณต่อที่มีเป็นล้านๆ งบประมาณมันก็ยกมือเอากัน สนับสนุนโครงการใหญ่ๆ เพื่อว่าญาติพี่น้องของมันที่เป็นผู้รับเหมาก็สิได้เงินได้คำ หรือเอื้อผลประโยชน์ต่อกลุ่มก้อนของเจ้าของเท่านั้น เฉพาะคนรวย แต่ว่าคนยากจนคือกันกับเฮานี่ครับพี่น้อง รอของแจกจากเขา พอฮอดยามเลือกตั้งเขาก็มาทวงบุญคุณ ว่าได้ซ่อยเหลืออันนั้นอันนี้แล้ว แค่มันหยอดน้ำข้าวต้มให้ครับ มันให้ผู้ละหมื่นนี่มันน้อยเด้ครับ มันต้องให้ผู้ละล้าน ถ้ามันสิให้อีหลี จั่งสิว่าดี ถ้าให้บ่ได้เฮ็ดจั่งใดล่ะ ก็เอาเงินงบประมาณนี่ล่ะ มาพัฒนาท้องถิ่น พัฒนาชนบท สร้างโรงบาล สร้างสถานีอนามัย สร้างถนนหนทาง ขยายไฟเพื่อการเกษตร พี่น้องมีปัญหาหยังเรื่องภาระหนี้สินก็ซอยมาซอยจงซอยแก้ อันดับแรกเนี่ย ต้องให้พี่น้องได้มีอาชีพ อาชีพที่พี่น้องถนัดคืออาชีพเกษตรกรรม ส่งเสริมเขาตัวนี้เท่านั้นล่ะครับ เขาก็บ่ได้ยากหยังเลย เรื่องเงินแจกเงินยืมนะครับ มื้อวานผมไปซื้อของร้านใหญ่ๆ เว้าเรื่องเงินดิจิตอลก่อน อยู่ใกล้บ้าน เขาบอกว่าอาจสิบ่ร่วมโครงการของรัฐบาลแล้ว เพราะว่าหยังว่าติ สมัยก่อนภาษีกินเบิด อันมาเฮ็ดแบบนี้นี่ภาษีก็กินคือเก่า เขาว่าบ่เอาครับ หลายคนเป็นจั่งซั้น ที่ผมได้ยินได้ฟังมา เอ้า มื้อนี้เว้ากันส่ำนี้ล่ะครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ที่ติดตาม มื้ออื่นมาพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ